สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะลุงจะมาแนะนำการทำเทมเปนะคะ จากที่ เคยแนะนำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ใครเข้ามาฝากแชร์ให้หน่อยนะคะ ก็จะเป็นการ Live พร้อมกันทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการทำเตมเปนะคะ แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาใน Live นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขอแชร์ไปในกลุ่มแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ พิมพ์ชื่อให้หน่อยนะคะ จะได้ทักทายกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะชวนเพื่อนเข้ามารับชมรับฟังก็ยินดีนะคะ เข้ามากันเลยค่ะ เตมเปคืออะไรนะคะ เตมเป คือโปรตีนจากพืชนะคะ ตอนนี้หนึ่งท่านเข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จากทาง Facebook หรือเปล่าคะ ช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะคะว่าติดตามรับชมจากทาง YouTube หรือว่า Facebook นะคะ ตอนนี้ลุงใช้เป็น แอป Prism Live Studio อยู่นะคะ ภาพชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะ เดี๋ยวจะขอแชร์ไปบอก คนที่เรียนทำเตมเปด้วยกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากพิมพ์ชื่อให้ด้วยนะคะ จริงๆวันนี้ลุงตั้งใจว่าจะพาทำเตมเปบูสุนะคะ เตมเปบูสุคืออะไร ก็คือเวลาที่เราผสม ถั่วกับเชื้อเรียบร้อยแล้วเรานำไปบ่มนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ถั่วอันนี้จะเป็นแบบถั่ว5ชนิดนะคะ เมื่อเวลาที่เราไปบ่มแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ อย่างนี้ หรือแบบนี้ อันนี้คือถั่วรวม5ชนิดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นถั่วลันเตา อันนี้ถั่วดำนะคะ ถั่วลันเตา2ถุงนะคะ ถั่วลันเตา เสร็จแล้วเมื่อ พอเราผ่านระยะเวลาไปนานๆนะคะ จะเห็นไหมคะว่า เส้นใยเขาจะเริ่ม เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้จะเห็นชัดเลยนะคะ ฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะ เหตุเป็นเพราะว่าถุงขาดนะคะ เนี่ยค่ะ ถุง กล้องอยู่ทางไหน <laughs> เห็นไหมคะ มันจะมีรูถุงที่ขาดทำให้อากาศเข้าไปได้มากนะคะ พออากาศเข้าไปได้มากก็จะทำให้ เส้นใยเนี่ยค่ะ ที่มีการเดินกัน ของตัวเชื้อรานะคะ เขาก็จะทำการเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นทำให้ เซลล์ของเขานะคะ บริเวณไหนที่ สัมผัสอากาศมากก็จะเกิดเป็น เส้นสีดำแบบนี้นะคะ เตมเปบูสุนะคะ มันจะมี ลักษณะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดเส้นใยจะกลายเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำนะคะ เราจะเอาเตมเปบูสุเนี่ยนะคะ ไปปั่น ถ้าใครจะทำเป็นน้ำปลาร้านะคะ ก็เอาน้ำเกลือค่ะ คือเราเอาเกลือไปต้มกับน้ำสุกนะคะ ใช้ปริมาณสัดส่วนก็1 ต่อ 1 นะคะ แล้วก็เอามาผสมกับ ตัวเตมเปที่เราปล่อยทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ 10 วัน หน้าตาเขาจากเส้นใยสีขาวนี้จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วเนื้อถั่วก็จะเละนะคะ เนื้อถั่วจะนิ่มนะคะ กลิ่นจะคล้ายกับปลาย่างนะคะ แล้วก็ เราจะนำเขาไป ปั่น เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำเกลือเข้าไป แล้วเราก็ไปใส่ขวดโหลปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ 1-3 เดือนนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำปลาร้าเจนะคะ ปลาร้าจากเตมเป หรือถ้าใครอยากจะ ทำเป็นกะปินะคะ ก็คือตัวเตมเปบูสุนะคะ ก็คือหลังจากที่เป็นเส้นใยสีขาวแบบนี้เราเอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ 28-32 องศาเซลเซียสเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดี แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10 วันนะคะ หน้าตาเขาจะแบบ สีเขาจะ เราก็นำไปปั่นเหมือนกัน แล้วเราก็เติมเกลือลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ จะบ่มเขาเอาไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ ก็คือนำไปตากแดดด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นกะปิเตมเปนะคะ วันนี้เอามาให้ดู เป็นลักษณะที่ถ้าใคร ทำเตมเปไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว อย่างสองถุง อุ้ย <laughs> อย่างสองถุงนี้ก็คือจะเป็น ถั่วที่คลุกเชื้อแล้วนะคะ เมื่อผ่านไปเรา ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเขาจะมีเส้นใยสีขาวแบบนี้ หรือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว การถนอมอาหารถ้าใครบอกว่าทานไม่ทันนะคะ มันเป็นแล้วแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ในช่องแช่แข็งนะคะ ช่องแช่แข็งก็จะเก็บไว้ได้ประมาณ 1-3 เดือนนะคะ หรือถ้าใครมีเป็นช่องแช่แข็งแบบที่เขาฟรีซเนื้อพวกเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ ที่ แบบพวกอาหารแช่แข็งนะคะ ที่จะอุณหภูมิติดลบ 20 กว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ได้เป็นปีเหมือนกันเลยนะคะ ตัวเตมเปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสำหรับมือใหม่แนะนำว่า ถ้าเป็นถั่วเหลืองอะค่ะ แนะนำว่าให้ซื้อเป็นถั่วซีกนะคะ ถั่วซีกก็คือถั่วเหลืองที่เขาผ่าครึ่งซีกอะค่ะ แบบนั้นอะเปลือกของถั่วค่ะ เขาจะล่อนออกมาตอนที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ บางคนบอกว่าทำเตมเปแล้วเส้นใยเดินไม่สมบูรณ์นะคะ เนื้อถั่วร่วนไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ก็เนื่องจากว่ามันจะมีเปลือกถั่วกั้นอยู่นะคะ แต่ถามว่าทำไม เตมเป ถั่วดำนี้ถึงจับกันเป็นก้อนได้นะคะ มันก็จะมีเทคนิควิธีการในการทำเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งคนที่เรียนอยู่ในคลาสของพี่ลุงนะคะ ก็จะทราบเทคนิควิธีการนี้ ว่าทำยังไงนะคะ ถึงจะให้ได้เป็น เตมเปถั่วดำถั่วแดงนะคะ ถั่วที่มีเปลือกลักษณะนี้นะคะ ก็ยังจับเป็นก้อนกันได้นะคะ สำหรับคลาสที่พี่ลุงสอนก็จะมี3คลาสนะคะ จะเป็นคลาสเบื้องต้นก็คือพาทำถั่วเหลืองแบบ ทุกขั้นตอนคือละเอียดเลยนะคะ แล้วก็มีคลิปให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ สามารถสอบถามได้ตลอดการเรียนนะคะ แล้วก็จะเรียนอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ แล้วก็คลาสที่2จะเป็นการรวมเอาถั่วชนิดต่างๆ มาผสมกับถั่วเหลืองนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้อย่างนี้นะคะ ทำออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ ประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้คลุกเชื้อแล้วนะคะ อันนี้บ่มไว้แล้ว 1-2 วันก็จะได้แบบนี้นะคะ คลาสที่3ก็จะเป็นถั่วชนิดต่างๆนะคะ อย่างเช่นถั่วลันเตาแบบนี้นะคะ ถั่วลันเตา ถั่วดำนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีทำจากข้าวด้วยนะคะ ข้าวที่สอนในคลาสจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวกล้องหอมมะลินะคะ ซึ่งจะเป็นการถนอมอาหาร เป็นรูปแบบหนึ่งในการถนอมอาหารให้เราสามารถมีอาหารไว้ทานเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ สำหรับใครที่ ยังไม่เคยทานโปรตีนจากพืชนะคะ โดยเฉพาะจากการใช้ถั่วนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าเตมเปเป็นอาหารโปรตีนจากพืชที่ทำจากถั่วหมักนะคะ ประวัติความเป็นมาของเขาก็คือเป็นอาหารท้องถิ่นของชาวอินโดนีเซียนะคะ อ้าว คุณแม่น้องอองชิเข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเตมเปนะคะ ก็ตัวโปรตีนถั่วนี้นะคะ ก็ถ้าเทียบเท่าว่าให้สารอาหารให้คุณค่าทางอาหารอย่างไรบ้างนะคะ 100 กรัม อย่าง1ถุง <laughs> อย่าง1ถุงนี้คือ 150 กรัมนะคะ อย่างถุงนี้จะมีโปรตีนอยู่ 30 กรัมนะคะ โดยมีการทำวิจัยมาแล้วนะคะว่าโปรตีนเตมเป 100 กรัมนะคะ มีโปรตีนอยู่ 19-20 กรัมนะคะ มีใยอาหารสูง มีโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็มีเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีด้วยนะคะ จะเป็นเชื้อจุลินทรีย์แบคโตบาซิลัสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร อยากจะทานโปรตีนที่ไม่ต้องมีไขมันสัตว์นะคะ ก็แนะนำเป็นเตมเปนะคะ แล้วสำหรับใครที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ หรือว่าท้องเสีย ตัวโปรไบโอติกเนี่ยค่ะ จะเข้าไปปรับสมดุลของลำไส้นะคะ ทำให้ตัวแบคทีเรียตัวร้ายอะค่ะลดลง ตัวแบคทีเรียตัวดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเรา ลดของเสียลงนะคะ ตัวแบคทีเรียตัวไม่ดีก็จะลดการผลิต toxin ลงนะคะ ก็จะทำให้เราอะค่ะรู้สึกสดชื่น เพราะว่าลำไส้กับสมองนี้ส่งตรงถึงกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ท้องผูกจะสังเกตว่าอารมณ์จะเสียนะคะ หงุดหงิดบางคนก็จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีญาติหรือว่ามีคนรู้จักนะคะ เขาเริ่มมีอาการท้องผูกหงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายนะคะ ลองเช็คดูนะคะ ลองถามดูว่าวันนี้ คุณขับถ่ายแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งสุขภาพที่ดีนะคะ เริ่มต้นที่ลำไส้นี่แหละค่ะ เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกท้องเสีย ยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้แล้วนะคะ เราจะต้องดูแลสุขภาพเรามาก่อนเลยนะคะ โดยการเช็คที่การขับถ่ายของเรา เราจะต้องมีการขับถ่ายทุกวันเพื่อขับของเสียออกนะคะ เพราะว่าเรากินอาหารเข้ามาทุกวัน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องขับถ่ายออกทุกวันด้วยนะคะ ตอนนี้มีคนเข้ามาดูแล้ว 4 คนนะคะ มีใครบ้างเอ่ย มีคุณสลาวุธนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ มีคุณแม่น้องอองชินะคะ คุณสลายุทธคุณสลายุทธนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วถ้าใครเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะ มีคำถามอะไรสามารถที่จะเขียนไว้ แล้วก็เดี๋ยวลุงจะเข้ามาตอบให้ใต้คอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้า ตอนนี้คนที่รับชมอยู่ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ เขียนเข้ามาไว้ได้เลยนะคะ ลุงก็จะได้ช่วยตอบคำถามให้เลยนะคะ อยากจะมาแนะนำ การรับประทานอาหารให้เป็นยาเนี่ยค่ะ อ๋อแล้วก็ วันก่อนนะคะ มีคนสอบถามมาว่า เตมเปที่เราได้ไปอะค่ะ ที่เขาได้ไปพูดผิดค่ะ ที่เขาได้ไปก็คือ พอเปิดกล่องออกมาแล้วนะคะ ที่ร้านของลุงจะทำเป็นลักษณะนี้นะคะ คือถั่วคลุกเชื้อไป เพราะฉะนั้น ลูกค้าที่ได้ไปจะยังไม่ได้เป็นแบบหน้าตาสีขาวแบบนี้นะคะ พอเราได้ไปแบบนี้แล้วอะค่ะ ก็จะให้ นำไปบ่มนะคะ วางบนตะแกรงแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ วางห่างๆกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะคะ อุณหภูมิร้อนเขาจะเจริญเติบโตได้ดี ถ้าฝนตกอุณหภูมิหนาวก็จะยืดระยะเวลาในการที่เขาจะเดินเส้นใยไปอีกนะคะ อาจจะเป็น 3 วัน 4 วันแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครได้ไปแล้วนะคะ แนะนำวิธีการบ่มง่ายๆ ใช้ตะแกรงแบบนี้ ใครไม่มีตะแกรงก็ใช้ตะกร้านะคะ ตะกร้าแล้วก็หาฝาชีมาคลุมมาปิด เพื่อป้องกันแมลงพวกแมลงมากัดกิน หรือว่าแมลงวันมาตอมมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถุงนะคะ ถุงเราจะเจาะรูนะคะ เพื่อให้อากาศเข้า เพราะว่าเชื้อเตมเปนี่เขาต้องการออกซิเจนนะคะ เขาจะเจริญเติบโต ได้ด้วยออกซิเจน เพราะฉะนั้นบางคนจะเข้าใจว่า ถุงโดนมดเจาะแล้วค่ะ เต็มถุงเลยแบบเป็นรูพุนเต็มถุงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะต้องให้ความเข้าใจ กันหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าคนทำกับคนทานนี้จะคนละคนกันนะคะ เพราะฉะนั้น อย่างชัดๆเลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะคะ จะเห็นไหมเนี่ย <laughs> อย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีรูจุดๆๆๆเป็นสีน้ำตาลนะคะ พอจะเห็นไหมคะ อันนี้ลุงแช่แข็งนะคะอ๋อแล้วก็เตมเปสดพอเราเอาไปแช่แข็งนะคะ ตัวเส้นใยเขาจะหดตัวลง เพราะฉะนั้นถุงมันก็เลยจะไม่พอดีกับถุงนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะเขาหดตัวลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามจะให้ดูจุดๆ เนี่ยค่ะ จุดๆ เนี่ย จุดๆ สีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็น มดมาเจาะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีใครสอบถามอะไรนะคะ มีไหมเอ่ย ยังไม่มีเข้ามานะคะ ถ้างั้นใคร สงสัยอะไรก็ พิมพ์เข้ามาถามตามทีหลังได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็คนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ยังไงซะลุงขอฝากช่อง DCR Healthy Food นะคะ แล้วก็เพจ DCR Healthy Food ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ